ไหลไปอีกไหลได้ไหลไปอีกไหลได้ไหลไปใใอีกอแลคู่เจ็ดหนึ่งพันคู่เจ็ก็ตบไปครับผมที่สอ,องหมืน นะครับผมก็ต้องกลาสีบิัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารกกักทุกๆคนทุกๆท,ท่านกันด้วยนะครับผมไม่ต้องอยู่เกมทองอันยามันนี่นะ,ะคนนรับผมเอาผมมาเรามาดูตารางจ่ายกันนิดนึงเลยครับผมว่าเป็นยังไงตารางจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นครับผมอ่ะทองเนี่ยจะเป็นเยอะสุดนะครับผมมันจะไม่มีทองนี่เยอะสุดตามด้วยอันยาไม่มีแหนงและม่วงและฟ้านะครับผมแล้วก็เขียวและน้ําตาลนะครับผมน้ําตาลนี่น้อยสุดเลยนะครับผมอ่า โอ้มีมีตัวคูณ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 แปดสิบเลยเหรอคูณคูณมากสุดเท่าไหร่ดีต่อห้าร้อยถึงห้าร้อยสเกเตอร์สามตัวมีซื้อฟีเจอร์โอเคคอยว่าการอีกทีหนึ่งในฟีเจอร์แน่ครับผมอ่ะขอลองหน่อยวิสามิมาแล้วนะเออขอแค่หลายไปก่อนไม่ต้องรีบเออ โอ้ไม่แตกตัวคุณนี่เลยเฮ้ยเข้าไปเนี่ยอย่างัรซูปเปอร์ไซย่าพลังโกคูอะ่ะฮ้าไม่ได้คุณแปดเมี้ยนี่เอาค้างเลยมาละเมื่อกี้ค้างนะครับผมมาลุยต่อครับผมแม่แมาดันค้างเฉยเออ เออไปต่อฮะไปต่อฮะโอ้โหไม่ออกเลยวะเออโอ้โหไม่มาจริงวะเออสก็อตเตอร์ไม่าามามาค่อยๆมาก่อนค่อยๆมาค่อยๆมาก่อนอุยคูนสามก็ได้ษนี่จะได้คูนบ้างไหมนี่ย เอาดิเอาหน่อยมาหน่อยเว้ยบึ้มป้าร์มเกบ,บเกันไปบึ้งป้าร์มเบกันไปบึ้งป้ารัมเบกมคูณสามมาแล้วครับผมและคูณสามเข้าไป,ไปเป้งครับผมถือว่ามางานดีอยู่ถือว่ามางานดีอาาานดอ้โหผมว่าผมต้องเข้าสูตรจริงๆแล้วแหละนะครับผมตัวใจเยอะคือตัวสีแดงนะครับผมลองลงมานะครับผมอ่ะสิบเทีครับผมหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอก้และสิบถ้ามีสีทองก็สีทองนะครับผมมาขอลุยกันเลยสูตรยังไม่เข้าหรอ้องเข้าดีมันต้องมาแล้วดิเฮ้ยเอาเอาจริงไม่มาให้หรอไปเออแหวกกว่าจะเข้าเกือบหมดเออ เออมาไหลมาไหลไปเออดูวก็ขึ้นไม่เข้าแล้วแต่เข้าอยู่นะแล้วก็ไหลอยู่นะแล้มีคูณคูณสิบสามไปครับผมสี่ร้อยโอเคโอ้หกดตั้งนานสูดไม่เข้าตกใจเลยดูงก็ไม่มาซะแล้วคูณยี่สิบไหมเห็นแล้วฮะคูณยี่สิบลงไหมเห็นแล้ว เออและคู่ยี่ภาดิคู่ยี่าดีดีรู้เรื่องเลยครับผมคู่สองพันแปดรู้เรื่องครับผมรู้เรื่องไปกันต่อฮะเออเออไปอีกเออไปอีกโอ นี่อะครับผมคูยสไปดิาหกพันเออมาผมขอไปสุดท้ายเลยเปสุดท้ายเลยขอขอขอ,ขอสักสามอได้มส้ยพอสาอยสี่ร้กว่าสี่ร้อยสีร้อผมดอกนี้ให้รู้กันเลยครับผมมาโอ้คูสิบห้าล,ลงมาวะ่ะไปอีกไหลได้ไหไปอีกไหลไดไหไปอีก <c oughs> แลคู่17อื็ดหนึ่งพันคูสิบก็ตบไปครับผมที่สองหมื่นหนึ่งนะครับผมก็สับตะไคร้เข้าไปดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ผมด้วยแล้วก็จะกัดคลิปหน้าตลอดลิปนี้ที่อยู่กุบบายครับผม